โอ้โห เพลิน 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 น้ำหลาก ผักซุ่มทำตา โอ้ หน้าม่วน โอ้ แต่ละทีอะ อื้อหือ ทีละเป็นกิโลอะ โอ้
มาไกล
วันนี้เราไม่มีที่ยืนนะเนี่ย ไม่มาหาที่ยืนไม่ได้ น้ำมันเยอะ ไม่กล้า
ไม่มีใครยกได้หรอก
ใช่ มันไม่กล้า นั่นเขาได้เยอะแล้วนะ โอ้ย ม่วนตายเลยอย่างเงี้ย ยกได้ทั้งวันเลยแบบเนี้ย อื้อหือ แต่ละรอบนะเนี่ย หาที่ยืนไม่ได้เลย มันน้ำแรง ไม่กล้าลงเลยอะ ยังจะเอารถลงทางไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย ตะกี้ขึ้นมาทางนี้กลัวจม อู้ เพลินเพลิน ฮะ ม่วนเด้อ ชอบอะ
จะบอกว่าถ้ามาทางนี้มันจะรอดไหมล่ะ
ฮะ
ถ้าขาลงไปอ่ะ อาจจะได้อยู่ ถ้าขาขึ้นมามันฟรี
โห ฟรีเอง ตะกี้เหยียบจน
ถ้าขาลงไป
อุ้ย ตัวใหญ่
หมานหมานหมาน
หมานหมาน โอ้ คนหาปลาทั้งนั้นน่ะ น้ำเยอะ จะลองตั้งดูสิ ป้าคนนู้นได้ไหมน่ะ
แอปอะ แอปไอ้ที่ว่าเราไม่ลงป่า
โหลดแอปมาเลย โหลดแอปมา ทำง่ายๆ มีเน็ต มีเน็ตแค่นั้นแหละ
ไปทีไรพอจะ
สวัสดีครับ
วันนี้พา มายกยอที่ ทะเลหลวงนะแม่
ใช่ ประตูหลังโรงพยาบาล น้ำแรงแรง ยกไปได้หลายทีแล้วเนี่ย เมื่อกี้ไปดูเขายก ไปดูเขายกเราหาที่ยกไม่ได้เราพาไปดูเขายก ทีนี้เราเขาบอกว่าให้มาลองมาตั้งตรงนี้ดู ได้สองรอบนี่ยกไปสองสามรอบนะเพียว มันเอียงเลยนะ
ตรงนี้มันน่าจะติดกิ่งไหม
น่าจะติดแล้วนี่ยอติดนี่ยอติดโอ้โอ้ยอติด โอ้โอ้ นี่ ถ้าเอียงไปตรงนู้นนะติด
100%
มาสองตัว ไม่ร้อน โอ้มากี่ตัว
สองนะ
ตกไปแล้ว พอลงมายืนในน้ำจริงๆ ปลาก็ไม่มา
มีหญ้าผ่านไปด้วยไหม
โอ้โห โอ้มาลูกตัวนึงแบบนี้ โดดโดด นี่เที่ยวมา
โดดไม่ถึงปลาโดดไม่ถึง
อ้าวตักไม่ได้สักทีเหรอ
ตักยากใช่หรอ หัวตูดเปียกไปเรียบร้อย
โย่
แต่ละทีก็ได้ตัวใหญ่แล้วมัน
ตัวเดียว
สองตัวติดที่หูตัวนี้ ติดที่หู ไป มีไหมอ่ะ
ไม่มี
ปลาไม่ใช่ตัวเปียก
โอ้โอ้โอ้
ปลาตัวหนึ่ง
ตัวนึง เหมือนว่ามันไม่อยู่ อุ้ย ตัว
สามสี่ตัว
หล่นแล้ว หล่น เอียง โอ้ย
เรียบร้อย เอ๊ะ
อะไรเนี่ย มันชอบไปก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวมา เวลาถ่าย เวลาถ่ายปลาไม่เข้า เวลาไม่ถ่ายปลาเข้าดี วันนี้เราเอา 6 ศอก 6 ศอกเซนครึ่งลง
อืม
ที่แรกว่าจะไม่มีที่ยืน โอ้ย ทางนู้นน่ะเป็นกระจุ่มกระจุ่มกระจุ่มด้วยนะ ซูมดูสิ มีเป็นโล เป็นโล โล 2 โล ของเรา ของเราก็มี รอบนี้มาตัวเดียว
สอง
บางรอบก็เข้าทีละตัว โอ้ เห็นไหม
เห็น
ซูมข้ามฝั่ง ปักไม่ล่ม มันจะล่มแล้วนะ ปักลงลึกๆ
เฮ้ย ผมเอียง ผมเอียง
เอียงแรกเดียวมันก็ไม่โดน
โดน
โดดออก เนี่ย เหลือสองที เหลือสอง โอ้ย โดดหมดแล้ว โอ้ย โดดหมดแล้ว โอ้ย โดดหมดแล้ว ตัวใหญ่ด้วย โดดหมด
เมื่อกี้ตัวใหญ่
เออ ออกนอกกระโดดหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ตัวใหญ่นะ
เออ ใหญ่อะ ไม่ทัน
น่าจะมีอะไรรองนี่แหละ
นั่น น้ำเนาะ นั่นนะ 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 โอ้ย น้ำมันมาเป็นนั่นน่ะ โอ้ย อยู่ข้างนอก ยอเยอะ
ตรงเนี้ย
นะ เออ แต่มันติดอยู่เนี่ย ไหน ไป ตากล้องมา ปลาไม่ค่อยเข้า
ปึ๊บ
ติดไปแล้ว มันไหลไปติดนู่นนะ มันไหล
ใครขี่เฮลิคอปเตอร์มา
ขี่ซาเล้งเข้ามา เอา เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ แน่ ตอนบ่ถ่ายนะ เข้าดีดีป๋า อันนี้เอาไปเท เทหลายรอบเลยเด้เนี่ย ถ่ายมั่งบ่ถ่ายมั่งเนาะจ้ะ หล่น ไม่เข้า โดด โดด เอาลงเลย ต้านไม่อยู่เนาะ น้ำมันแรง ขาดหมดเลยยอ แล้วก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยพี่น้อง เขามาแต่เช้าเลยเด้ ทีแรกว่าบ่มีหม่องยืนไปถ่ายเขา บัดนี้ก็เลยเขาบอกว่าแนะนำให้มาตรงนี้ ก็เลยมา ก็พอได้ยกได้ เอาไปไว้หลายรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวหมานอยู่ เดี๋ยวจั่งสิพาพี่น้องกลับบ้านเนาะจ้า เดี๋ยวสิพาไป นี่ เพียวมานำได้มื้อนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องกลับบ้านเลยแหละ เพราะว่ามันก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย แบตโทรศัพท์ก็จะหมด ถ่ายมั่งเนาะจ้ะ ช่วงนี้ปลากะ รอบถ่ายก็บ่ค่อยเข้า รอบบ่ถ่ายก็เข้า นะ กระโดด บางรอบก็เยอะ เดี๋ยวจั่งไปสรุปยอดปลาในถังเนาะจ้ะ น้องเพียวรับจากพี่ดิ ลืมบอกพี่น้องไปนะจ้ะว่ามื้อนี้เป็นวันที่ 27 กันยายน 2568 เนาะจ้ะ มื้อนี้เขาก็หาเห็ดอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าข่อยเมื่อยแหม ข่อยปวดขา ข่อยก็เลยบ่ไปหาเห็ด ก็เลยมายกยอลองเบิ่ง มาก็มีหมายเดียวที่ยกได้ หม่องอื่นน้ำเยอะแยะ คือยกบ่ได้เลยอะ ก็เลยอยู่นี่ ก็เลยมาอยู่นี่ ที่แรกว่าบ่มีหม่องยกเด้ เนี่ย แบบนี้อะจ้ะ บางรอบก็ได้เยอะนะพี่น้อง บางรอบก็บ่เยอะ
เดี๋ยว
ไม่มา ปลาบ่มาแล้ว เดี๋ยวก็สิลาพี่น้องกลับบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวจั่งไปสรุปผลในถังเนาะจ้าพี่น้องเนาะ นี่ก็บ่ายแก่ๆ แล้วนี่ บ่ายคักแล้ว แบตก็จะหมด จักบ่ายเท่าใดละ เดี๋ยวสิบ่ได้ถ่ายแล้วเด้อจ้า แบตก็จะหมดละ แต่ละรอบก็ได้ประมาณนี้จ้ะ ครึ่งถังจ้ะ ได้ครึ่งถัง ได้เป็นพวกปลาสร้อย ปลานี่แหละจ้ะนี่ ไป เดี๋ยวพาพี่น้องกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะ ได้ครึ่งถังจ้ะ แดดแฮงแล้วพี่น้อง พาเด็กน้อยมาหลายชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านเนาะจ้ะ ปลากระโตบ่ค่อยใหญ่เนาะจ้ะ ปลาสร้อย ไซส์ยอเซนครึ่งจ้ะ ลงมื้อนี้น่ะ 6 ศอกเซนครึ่งเด้อจ้ะ ไปกลับบ้านกันก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว <sighs> ถึงบ้านแล้ว เมื่อยพี่น้อง พากันเมื่อย ฮ้อนแดดจนหน้าดำหน้าแดงเบิด ตอนเช้าบัดฝนตก บัดสายมา บัดตอนฝนตกเขาก็ถ่ายบ่ได้เนาะ นี่ก็ อันตอนฝนตกก็คือถ่ายบ่ได้ ลงจากรถก็บ่ได้ บัดฝนหยุด ลงไปก็บ่มีหม่องยืน บัดนี้น้ำก็แฮง ได้ไปยืนเบิ่งเขาถ่ายจ้ะ นี่ก็คือปลาที่ได้มาจ้ะ เนี่ย โอเค คลิปนี้เฮากะพาพี่น้องไปยกยอ มื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ด เพราะเห็ดออกบ่หลายเนาะ รอบนี้เนาะ ขยันเดินก็ได้กิน กะไปหายกยอกะ สิฝากคลิปฝากช่องเนาะจ้าห่างหายจากคลิปยาวไปโดนแล้วกับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสก็เลยถ่ายคลิปยาวเนาะจ้ะฝากคลิปฝากช่องหน่อยเด้อจ้าท่านใดที่เข้ามาเบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไนท์channel นี่เด้อจ้าเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะ หาอยู่หากินตามฤดูกาลโอ้ยหมาก็ได้เนาะ เออจ้าคิดอะไรฝากซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ